Yeah, yeah การ์ดใบเล็กในมือของฉัน สะท้อนความฝันวัยเด็กที่สดใส Dragon Ball Saint Seiya
ในที่สุดนะครับผมก็ได้มาสี่กล่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยผมได้ S เอส อาร์ หรือว่า เอช อาร์ ขึ้นมานะครับ แล้วขายได้ด้วยนะ อ่า ขายได้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะ อุดหนุนลุงนะครับ นี่ตะกร้าหวาย นะครับ เอาไปใช้งานที่บ้านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอุดหนุน งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ถ้าเปิดได้นะครับ เอส เอส อาร์ หรือว่า เอช อาร์ อุดหนุนลุงเลยนะครับ ตะกร้าหวายนะครับ มา อันนี้ซองที่หนึ่งเราแกะลุ้นกันทีละซองเลยแล้วกันนะครับ ทีละกล่องเลยนะครับ มาลุ้นกันกับกล่องที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะไม่มี กรรไกรนะครับ เหมือนกับในคลิปกันก่อนนะครับ โอเค งั้นลุ้นกันเลยกับ ถุงเล็กก่อนนะครับ ใบเล็กนะครับ เอส เอส อาร์ จะมาไหม ลุ้นกันกับ ซองที่หนึ่งครับ ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ ช่วงนี้ผมจะเจอแบบธรรมดาบ่อยมากเลยนะครับ มาดูกับ ใบใหญ่ครับบิ๊กการ์ด แกะแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยในความเร็วด้วยนะครับ อันนี้การลุ้นก็ ช้านิดนึงนะครับ ช้านิดนึงเพราะว่า เอ้ยอ่ะโอเคมา ใบที่หนึ่งครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับโอ้ผมอ้าว วิบับมาแล้วอะ จะมองยากมากครับ เป็น เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส แล้วก็ใบนี้นะครับงั้นแสดงว่ากล่องที่เหลือ น่าจะเป็น ใบเล็กใบเล็กที่เป็นวิบวับนะครับมาดูกันกับกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองอุปกรณ์การเปิดอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ ก็จะเหลือ เอส เอส อาร์ นะครับที่จะเหลือลุ้นนะครับ เอส เอส อาร์ นะครับ คุณลุงผมจะได้อุดหนุนคุณลุงหรือเปล่า มา ธรรมดาครับและ ธรรมดาครับ เฮ้ยเหมือนใบใหม่เลยใบนี้ใบใหม่ครับทุกคน ใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่ มาดูใบใหญ่กันนะครับ หรือจะมีเบิ้ล อุ้ย เป็นไอ้นี่ เป็นขอบนะครับเป็นขอบยับ มุมสองข้างบน อ่ะมาลุ้นกันครับใบแรกธรรมดาแน่นอน ใบที่สองธรรมดาอีกแล้วนะครับทุกคน สวยครับสวยครับ อ่ะกล่องที่สองผ่านไป ไปลุ้นกันต่อกับกล่องที่สามนะครับ กล่องที่สามลุ้นกันกับใบเล็กก่อนเลย เอส เอส อาร์ รออยู่ครับ รอใครอยู่ไม่รู้นะ เอส เอส อาร์ รออยู่นะครับ ธรรมดาครับและ ธรรมดาครับอุ้ยใบใหม่ ใบใหม่ เอาละครับใบ N ใบ N มาแล้วนะครับ ใบ N ก็ได้เพิ่มมา สามสี่ ใบแล้วนะครับที่ไม่ซ้ำนะครับ ต่อไปมาดูกับ ใบใหญ่ครับ ใบใหญ่น่าจะยากแล้วล่ะครับก็เหลือเหลือกล่องสุดท้ายนะครับ เพราะใบนี้น่าจะเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าใบใหญ่ออกไปแล้วนะครับ ธรรมดาครับและ ธรรมดาครับ ใบนี้สีสดมากครับ และกล่องสุดท้ายครับ คุณลุงผมจะได้อุดหนุนคุณลุงหรือเปล่าคุณลุงนั่งอยู่แล้วนะครับตรงนั้นนั่งรออยู่ มาเอาเป็นว่าลุ้นใบใหญ่ก่อนละกันเพราะว่า โอกาสน่าจะไม่มีแล้วใบใหญ่นะครับจะมีก็คือใบเล็ก นะครับ ที่เป็นวิบวับ แต่จะเป็นวิบวับอะไร มาลุ้นกันกับใบใหญ่ก่อนนะครับว่าจะได้ลายซ้ำหรือเปล่า ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ เอ้า วิบวับสอง เอาละครับ พระเจ้า กลับเป็น เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส เบิ้ลนะครับโอ้ ถ้า เอ็น เอส เบิ้ลใบใหญ่เบิ้ลงั้น อันนี้ก็คือ ธรรมดาแล้วครับเราก็ลุ้นกันเป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นใบ N และกันที่มันไม่ซ้ำนะครับ ถ้าเป็น เอส เอส อาร์ มานี่คือแบบอื้อหือ อย่างฮาเลยนะครับ อย่างฮาเลย ธรรมดาแน่นอนครับคุณลุง คุณลุงจะไปไหนละ ธรรมดาครับทุกคน อืม ได้ใบใหญ่นะครับได้ใบใหญ่ คุณลุงวันนี้ผมยังไม่ได้อุดหนุนคุณลุงนะครับ เพราะว่าผมได้เป็น เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส ใบนี้โอ้อันนี้อันนี้เหมือนจะเป็นใบใหม่นะทุกคน ใบใหม่ครับ เอ็น เอส ใบใหม่ แต่ว่าอีกใบหนึ่งก็คือ คือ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  ใบไหนล่ะ ใบไหนใบไหนใบแรกไป อ๋อใบนี้ ใบนี้เหมือนจะได้ซ้ำไปแล้วนะครับ ส่วนใบนี้ใบใหม่ครับ โอเค ไว้ลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าผมจะได้ ใบอะไร นะครับสำหรับเซนต์เซย่าครับ สวัสดีครับ
ในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป แก่ที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ การที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน